สวัสดีครับลูกค้ามีมาอีกเคสหนึ่งนะครับ ส่งเสามานะครับ เสาพี่เขาไปสั่งมาจากไหนไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเสาจีนนะ เสาจีนไม่ใช่ของแท้นะเนี่ย ไดมอนด์ไม่ใช่ของแท้หรอกนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ พี่เขาบอกว่าใส่เสาต้นนี้แล้วเหมือนกับวิทยุส่งไม่ไปเลยนะครับ เขาสั่งซื้อมาทางโลกออนไลน์นั่นแหละนะทางแอปออนไลน์นะครับ เขาบอกว่ามันส่งไม่ไปเลยอะนะครับ มาดูกันทำไมถึงส่งไม่ไป เขาบอกว่าเขาลงไว้ที่ความถี่136ถึง174นะ <laughs> โอ้ยหัวจะปวดนะครับ สายอากาศมันทำงานได้ขนาดนั้นเลยเหรอ136ถึง174เลยเหรอโอ้โหถ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องทำไม่ต้อง match แล้วครับ เครื่อง match นะเครื่อง match เสาไม่ต้องมีแล้วช่างเชิงไม่ต้อง match แล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันผมจะเทียบใส่กับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นสายอากาศแบบนี้เป็นย่าน245นะคือผมสั่งมานะครับ ปรากฏว่าจะเอามาให้ลูกค้า พอผมเช็คปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่ละค่า SWR มันไม่ใช่นะครับ ก็เลยต้องโม อันนี้คือโมแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูพร้อมกันเลยว่า หลังจากโมแล้วมันเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ปรับแต่ง อันนี้ปรับแต่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมทำเป็นสีดำไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเวลามารีวิวจะได้ไม่ต้องงงนะครับ แต่ตามจริงหลังจากปรับแต่งมันก็จะเป็นสีใสแบบนี้แหละนะครับ ผมเอาท่อหดปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่เหมือนกัน โอเค มาดูตัวนี้ก่อนเนี่ยที่ลูกค้าเขาส่งมาเนี่ย มาดูนะ136ถึง174ใช่ไหมครับ โอ้ย มันจะได้ไหมเนาะครับ มาดูเสียบเข้าไปเลยนะ เตรียมตัว ระวัง ไปปึ๊สเฮ้ย โอ้พี่ ตายแล้ว เป็น connector ธรรมดาเลยเนี่ย ดูดิ โอ้ยสมิธตกลงมาสมิธไอตัวสมิธตกมาดังเส้นนี้เหมือนกับเป็น connector ธรรมดาเลยครับ เป็นข้อต่อคล้ายๆข้อต่อธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย ไม่มีค่าอิมพีแดนอะไรไม่เกิดเลยนะครับ นี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ สายอากาศโอ้ยลูกค้า ต้นบอกว่าต้นหนึ่งเท่าไหร่นะเสียเงิน100 กว่าบาทเลย เนี่ยใช้ไม่ได้ครับลูกค้าเนี่ย ไม่ได้สักความถี่เลยความถี่ผมนะ นี่ดูความถี่นั้น136นะ ถึง260นะปึ๊บไม่ได้ย่าน400หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเขาใช้เขามันเป็นสายอากาศย่าน400ไหม เดี๋ยวลองไปดูย่าน 400 ให้พาไปดูย่าน 400 นะ เอาไปสุดที่ย่าน 400 นะ 470 เมกะเฮิรตซ์ ไม่ได้สักย่านเลยอ่ะ มันเป็น connector ธรรมดาเลยครับ มันไม่ได้เลย มันจะไปย่านไหน มันใช้ย่านไหนอ่ะ ใช้ย่านไหนอ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้มาดูว่าค่า impedance มันเกิดตรงนี้ใช่ไหม ผมไล่ดูซิว่ามันจะไปไหน 600 แน่ๆเลย 600เลยเหรอ หุ้ย ถ้า600มันจะใช้ยังไงอ่ะ โอ้โห ดู อยู่นี่จริงๆด้วย 600 ครับเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย 400 400 ย่าน 400 ครับลูกค้า นี่มันมาใช้งานย่าน 502 โอ้โห นี่ 507 ด้วยครับเนี่ย 507 นี่ใช้ได้ดีด้วย โอ้ แล้วลูกค้าบอก 136174 ไงพี่ไม่ได้พี่ นี่มันย่าน 500 กว่าเลย 500 มันเป็นอะไรอ่ะ พวก Wi-Fi Wi-Fi เปล่า เนี่ย คล้ายๆกับพวกไมค์รีโมทอะไรพวกนี้ป่ะ พวกไมค์ลงไมค์ลอยหรือเปล่าครับ ผมว่านะดูดิ โอ้ใช้ดีด้วยนะ ดู SWR ลงสัก 1.1 เลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วลูกค้า ใช้ไม่ได้นะพี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้เอาวัดตัวนี้ให้ดูถ้างั้นน่ะนะเพราะบางที เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เสาย่านไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะ ว่ามันลงจริงไหมนะ ตัวนี้ย่าน VHF นะ น่าจะย่าน 16 นะสายอากาศต้นนี้ 16 หรือ 15 นี่แหละ เห็นไหม นี่มานี่แล้วเห็นไหม เรามาจะมาดูกัน เดี๋ยวผมถอยออก ถอยเอาย่าน 600 ออกก่อน เพราะว่าเอาแค่ 260 พอ มันยาวไป นี่เห็นไหม ดู นี่ SWR ต้องอย่างนี้มันถึงจะใช้ได้พี่ อ้าวไปไหนล่ะ เด้งไปไหน นี่ดูดิ โอ้โห 1.0 เลยดูดิ พี่ นี่ SWR ต้องเป็นอย่างนี้ 1.2 เห็นไหม ย่าน 16 168 169 เนี่ย ย่านกู้ภัยเลยครับเนี่ยสายอากาศต้นนี้เห็นไหม 168 169 เลย นี่ไงให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยวิ่งวิ่งไปผมไม่ stop นะ เนี่ยอยู่แถว 16 168 เนี่ย นี่เห็นไหม169 เนี่ย มันอยู่ 168 169 เนี่ยครับ SWR ที่ 1.2 สบายสบายเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมมันใช้ได้ตัวเนี้ย แต่สายอากาศที่พี่ส่งมาเนี่ย ตัวนี้มันดูเนี้ยเสียบเข้าไปนะ ดูเสียบเข้าไป <laughs> ไหนนะ <laughs> มันไม่มีอะไรขึ้นเลยเห็นไหม ผมไม่ได้หลอกนะ คือผมเอามาเทียบกันเลยเห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้เสียบให้เห็นเลย จึ๊กเข้าไป จึ๊กเข้าไป เป็นไง เห็นไหมครับนี่169เหมือนเดิมเห็นไหม นี่ที่นี่คือสายอากาศมันใช้ได้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง ตัวนี้ยังเป็นสายอากาศย่าน245 มา วันนี้ก็ เอาให้ดูหลายๆตัวหน่อยนี่เห็นไหมดูนี่มาตกย่าน245เห็นไหม เนี่ยแถวๆนี้ย่าน200เนี่ย200เท่าไหร่เนี่ย นี่เห็นไหม243นี่245เป๊ะเลยเห็นไหม 1.075 ด้วยเป็นไงเนี่ยตัวนี้ปรับปรุงแล้ว <laughs> ตัวนี้ปรับปรุงแล้วนะแล้วมาดูตัวที่ยังไม่ได้ปรับปรุงนะตัวนี้คือทำแล้วนะทำแล้วนะมาดูตัวนี้อันหลังทำนะครับหลังทำ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ก่อนทำ อันเดียวกันนั่นแหละ มันสายอากาศต้นเดียวกันแต่ว่าอันนี้ไอ้สีดำนี่คือทำแล้วผมทำแล้วไอ้ตัวนี้ผมทำแล้วมันจะเป็นตัวนี้นะเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บตัวนี้คือทำแล้วนะเห็นไหม245โอ้ย 1.1 เลย 1.0 เลยอะ245สบายเลยต้นเนี้ย เนี่ยมาดูทีนี้อันนี้คือยังไม่ได้ทำดิบๆเลย นะครับสั่งมาในแอปเหมือนกันแหละดิบๆเลยนะมา245ปึ๊บโอ้โห ไปนู่นเลยครับ นู่นไปนู่นแล้วเข้าป่าไปแล้วไปไหนเนี่ย258โอ้โหเห็นไหมอันนี้คือยังไม่ได้ทำนะดิบๆเลยดิบๆนี่มันย้อนกลับมาละ มันย้อนกลับมาแล้วอยู่ประมาณ250กว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เสียบเข้าไป จึ๊ก เห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้คือทำแล้วอันนี้คือแก้แล้วแก้แล้ว นี่242เลื่อนมาให้เป็น245นี่เห็นไหม245เป๊ะๆเป๊ะพอเราจับวิทยุก็จะอยู่ประมาณนี้นะพอเราจับวิทยุ 245นะครับค่า SWR อยู่ที่ 1.2 1.2 ถ้าเราเอามาเข้าใกล้หน้าปุ๊บมันก็จะยืดลงมาอีกนี่เห็นไหมพอเรามาเข้าใกล้หน้าตัวนี้ผมปล่อยมือไงมันบังอยู่มันเป็นคลื่นสะท้อนนะครับคลื่นสะท้อนแม่เหล็ก พอปล่อยมือปุ๊บนี่เห็นไหมเดี๋ยวเอาลงมาปุ๊บ โอเคเห็นไหมดูค่า SWR นะครับ 1.1 นะ 1.158 สบายๆเลยตัวนี้อันนี้คือทำแล้ว ใครจะเอาก็ติดต่อได้นะแต่ ถ้าจะเอาก็คือ ผมว่านะใช้แบบนี้ไปเลยไม่ต้องเอาสีทองนะครับเพราะว่ามันแมทแล้วนะครับ มันแมทแล้ว ถ้าลอกออกใหม่ก็ต้องทำใหม่นะ ลูกค้า ถ้าลอกไอ้ตัวนี้ออกเนี่ยก็ต้องแมทใหม่นะ เสียไปเลยนะครับต้องแมทใหม่นะ ถือว่าลอกเอาสีใสมาใส่ ตัวนี้ก็ต้องแมทใหม่นะครับ เพราะว่าแค่ถอดหัวนี่ค่า SWR ก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสายอากาศมันไปแบบไหนให้ใช้แบบนั้นนะบางคนไปดัดแปลงนะครับไม่ได้นะพี่ไปดัดแปลงไปเอาท่อยงท่อย่นมาหุ้มต่อให้มันเป็นสีดำบางคน อยากได้สีดำเอาท่อยงท่อย่นมาหุ้มต่อไม่ได้นะครับพี่ค่า SWR เปลี่ยนเลยนะครับโอเคนะครับพี่ก็ไม่มีละไม่มีอะไรแล้วมาคุยกันแค่ตรงนี้แหละประมาณ กี่นาทีแล้วเนี่ย9นาทีแล้วนะครับในส่วนของการวัดสายอากาศโอ้ย นะครับนี่ลูกค้าอันนี้คือประเด็นเลยเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยครับไปย่าน500กว่าเลยน่าจะเป็นพวกไมโครโฟนหรือเปล่า นะครับโอเคนะครับพี่ก็อยู่กันแค่นี้ก่อนนะครับในคลิปนี้เนาะก็มีอะไรก็ แจ้งเข้ามาทางข้อความ inbox เพจได้กันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ